สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ เห็นหน้าเต็มๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ หลายคนเนี่ยถามน้ำเข้ามาว่าพี่น้ำคะทำไมแบบแต่งหน้าจัดขนาดนี้แล้วทำไมยังดูแบบสิวไม่ขึ้นนะคะ มีตัวช่วยอะไรในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ น้ำมีตัวนี้มาแนะนำเลยนะคะนั่นคือตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะเขามีชื่อว่า วิชชี่ วิช นะคะ Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ เห็นหน้าน้ำจัดๆแบบนี้นะคะ เอาอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำชอบใช้ตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเช็ดแล้วเนี่ยหน้าดูไม่แสบหน้านะคะ แล้วก็เครื่องสำอางหมดได้อย่างหมดจดมากๆเลยนะคะ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ คนที่เป็นสิวนะคะผิวบอบบางนะคะ หรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ย สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ เครื่องสำอางนะคะ ไม่ว่าจะกันน้ำกันเหงื่อขนาดไหนนะคะ เพียงแค่ปาดแล้วก็เช็ดนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ แค่นี้เครื่องสำอางก็ออกได้อย่างหมดจดแล้วนะคะ ผิวก็จะดูสะอาดนะคะ ไร้สิวแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะหลังจากที่ลบเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะคะ จะรู้สึกเลยนะคะว่าผิวไม่แห้งนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นไม่แสบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปหาซื้อได้ที่ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ